สามกระแสทำเงินจากออนไลน์ที่คุณต้องรู้ในยุคนี้ และถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เก่ง คุณจะเป็นหนึ่งคนที่สามารถสร้างเงินจากออนไลน์ได้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทำออนไลน์ได้ หนึ่ง การทำนายหน้าหรือ Affiliate เพราะการทำนายหน้าคุณไม่จำเป็นต้องลงทุน คุณไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า คุณไม่จำเป็นต้องส่งสินค้า แต่คุณสามารถที่จะเอาสินค้าของคนอื่นมาทำนายหน้า แล้วสร้างเงินให้กับคุณได้ เพียงแต่คุณต้องฝึกทักษะในการทำคลิปวิดีโอ การทำคลิปขายป้ายยา เมื่อคุณเก่งขึ้น คุณจะสามารถสร้างเงิน หก หลัก เจ็ด หลัก โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนจากการทำนายหน้าได้ ถ้าวันนี้คุณเป็นมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นสร้างเงินจากออนไลน์ ให้คุณเริ่มต้นจากการทำนายหน้าทำ Affiliate มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว และที่สำคัญคือคุณไม่จำเป็นต้องเก่งมาก่อน เพียงแค่คุณฝึกทักษะของคุณให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวัน เดี๋ยวคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินได้ สอง นักไลฟ์วันนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ไลฟ์เก่ง คุณจะเป็นที่ต้องการของตลาด คุณจะเป็นมนุษย์ทองคำ โดยเฉพาะไลฟ์อีคอมเมิร์ซ ไลฟ์ขายสินค้า ซึ่งเป็นที่ต้องการของเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าที่เขามีสินค้าอยู่แล้ว แต่ไม่กล้าเอาตัวเองออกกล้อง เขาจะจ้างคุณไปไลฟ์ คุณสามารถรับค่าตัว รับค่าคอม และถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลย ที่อยากจะสร้างธุรกิจตัวเอง การที่คุณไลฟ์เก่ง คุณสามารถจะหาสินค้าหรือสร้างสินค้าของคุณออกมานั่งไลฟ์ขาย และทำให้คุณประสบความสำเร็จและสร้างเงินได้เร็วจากการทำออนไลน์ได้ถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทำออนไลน์ ให้คุณมาฝึกทักษะการไลฟ์ของคุณ ให้เก่งด้วยการฝึกทุกวันทุกวัน เมื่อคุณเก่งขึ้น คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินจากการไลฟ์ขายของได้จากการไลฟ์ได้ สาม การขายคอร์สออนไลน์ วันนี้การขายคอร์สออนไลน์ มันก็เหมือนการที่คุณขายหนังสือ เหมือนการที่คุณเปิดโรงเรียนกวดวิชา เพราะยุคนี้คนไม่ต้องการไปเรียนอะไร สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี หรือเป็น สิบ ปี แล้วค่อยมาสร้างเงินหลักหมื่น แต่วันนี้คนต้องการเรียนอะไรระยะสั้นๆ เรียนความรู้เฉพาะทางหรือทักษะที่สามารถสร้างเงินได้เลย ถ้าคุณมีทักษะนั้นที่เขาเรียนแล้วมันทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ทำให้เขาสร้างเงินได้ ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถขายคอร์สออนไลน์ได้ และสร้างเงินให้กับคุณได้ เพียงแค่คุณต้องออกมาทำให้คนรู้ว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ด้วยการออกมาทำคอนเทนต์ ออกมาทำไลฟ์ในการสอนและการแก้ปัญหาให้กับเขา เมื่อเขารู้ว่าคุณเก่งหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น และเขาอยากจะเก่งเหมือนกับคุณ หรือเขาอยากจะได้ความรู้เรื่องนั้น เขาจะยอมจ่ายเงินซื้อคอร์สของคุณและทำให้คุณสร้างเงินได้วันนี้ถ้าคุณต้องการอยากจะสร้างเงินจากการทำออนไลน์ ให้เอา สาม ข้อที่ครูไก่โต้งให้วันนี้ไปลงมือทำ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและสร้างเงินทำเงินจากการทำออนไลน์ได้